สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
กาละแมร์แนะวิธีทำงานในบ้านก็หาเงินได้หลังถูกปลดจากช่อง 3 สืบเนื่องจากช่อง 3 นั้นประกาศลดพนักงานอีกรอบ โดยเป้าลดพนักงานกว่า 30% จากจำนวนพนักงาน 1,200 คน ตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไป เนื่องจากจำเป็นที่บริษัทต้องปรับลดต้นทุนและค่าใช้จ่ายของบริษัทที่มีจำนวนมากลง เพื่อให้องค์กรสามารถขับเคลื่อนต่อไปได้ ซึ่งหนึ่งในรายชื่อพนักงานที่ถูกปลดคือกาละแมร์ พัชรศรีและนีน่า กุลนัดดา ซึ่งเป็น2รายชื่อพนักงานฝ่ายข่าว ซึ่งล่าสุดกาละแมร์ได้ออกมาแนะนำวิธีการทำงานในบ้าน ก็หารายได้ในบ้านเราได้เช่นกัน แค่ทุกคนเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวเองคือการไลฟ์สดขายของแค่มีกล้อง ถ้าไม่มีคนถ่ายให้ก็ตั้งกล้องถ่ายเอง หา prop มาจัดตกแต่งให้สถานที่ดึงดูด การทำคอนเทนต์ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวเราคนเดียว สามารถใช้ลูกพ่อแม่สุนัข หรือสิ่งอื่นก็ได้ เล่าเรื่องผ่านโซเชียลตัวเองพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า ทำงานในบ้านหาเงินยังไง ถ้าตั้งใจใครๆก็ทำได้ แม่สนับสนุนคนสู้ชีวิตทุกคนไม่จำนนต่อโชคชะตา หาโอกาสใหม่ๆในชีวิตเสมอ และเมื่อโลกเปลี่ยนการซื้อขายผ่านแค่ปลายนิ้ว ก็สามารถทำเงินพันล้านได้ นั่นเองล่ะค่ะ